สวัสดีครับผมกับสายลม Channel นะครับผมวันนี้นะครับผม เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ตัว Mazda สอง นะครับ ตัวปี สองพันสิบสาม นะครับ ก่อน Skyactiv นะครับผม ซึ่งวันนี้ ถึงรอบกำหนดเปลี่ยนแล้วนะครับผม โดยผม ได้สั่งน้ำมันเครื่องของ Mazda นะครับผมเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผม สี่จุดสอง ลิตรนะครับ พร้อมแหวนรองอ่างน็อตน้ำมันเครื่องนะครับผม โดยตามคู่มือแล้วนะครับผม นี่นะครับ ตัวน้ำมันเครื่องนะครับผม ถ้าเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยจะอยู่ที่ สามจุดเก้า ลิตรนะครับผม ถ้าไม่เปลี่ยนก็จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ลิตรนะครับผม ตัวน้ำมันเครื่องนะครับผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับผม ผมก็จะทำเปลี่ยน ไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ใต้เครื่องของ Mazda สอง ตัวปี สองพันสิบสาม แล้วนะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับผม เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน แล้วก็ตรงนี้เป็นน็อตน้ำมันเครื่องนะครับผม ตรงนี้เป็นอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดตัวนี้ออกมานะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ทำการไขน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราทำการคลายเกลียวนะครับผม นี่นะครับ น้ำมันเครื่องไหลออกมาแล้วนะครับผม หลังจากอถอดน็อตน้ำมันเครื่องด้านล่างแล้วนะครับผม อย่าลืมเปิดฝา เติมน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม เพื่อให้ มันไหลคล่องขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะรอ ให้น้ำมันมันไหลให้หมดก่อนนะครับผม แล้วค่อยทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง เป็นขั้นถัดไปนะครับผม โอเค หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องไปได้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนะครับผม เราก็จะทำการ ใส่น้ำมันเครื่อง อันใหม่นะครับผม ลงไปสักหน่อยนะครับผม เพื่อ ล้างน้ำมันเครื่องเก่าออกให้หมดนะครับผม โดยเทออกไป นิดนึงนะครับผม ให้มันชำระน้ำมันเครื่องเก่าออกด้วยนะครับผม หลังจากเราถ่ายน้ำมันเครื่องมาได้สักพักแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำการใส่น็อตอ่างน้ำมันเครื่องนะครับผม หรือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ โดยทำการเปลี่ยนแหวนด้วยนะครับผม ในนี้เป็นแหวนของใหม่ แต่ตัวนี้เป็นของเก่านะครับผม นี่ครับ ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนแหวนตลอดทุกครั้งนะครับผม มันจะมีรอยยุบอยู่นะครับผม ยิ่งใช้ไปมันก็จะยิ่งยุบขึ้นนะครับ เพื่อจะทำให้น้ำมันเครื่อง มันไหลออกจากตรงนี้ได้นะครับผม จะซึมออกได้นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับผม ซึ่งตัวละประมาณไม่เกินสิบห้าบาทนะครับผม ก็เปลี่ยนไปเพื่อความสบายใจด้วยนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะใส่ น็อตเข้าไปนะครับ อ๋อพอตึงมือนะครับผมไม่ต้องแน่นมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเกลียวหวานนะครับแล้วงานเข้า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ แน่นเรียบร้อยแล้วครับผมใช้ได้เยี่ยม อ่ะครับผมเดี๋ยวเรา ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับครับมันจะเป็นบล็อกเหลี่ยมนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับเริ่มหมุนออกนะครับ ตอนนี้ก็ระวังน้ำมันมันหกด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย กรองน้ำมันเครื่องเก่าครับผม ทีนี้เราก็ทำความสะอาดหน่อยนะครับ กรองน้ำมันเครื่องใหม่ใส่เข้าไปนะครับผม ทาน้ำมัน ป้ายไปหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับให้มันตรงลูกยางตรงนี้นะครับน้ำมันเก่าทาหน่อยก็ได้ เพื่อมันจะได้ ง่ายนะครับลูกยางก็ได้แนบสนิทกับตัว พื้นผิวโลหะนะครับผมไม่บิดเบี้ยวนะครับ โอเคทีนี้ก็ทำการใส่เข้าไปครับ อ่า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับหลังจาก ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง น้ำมันเครื่อง ใส่แหวนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราทำการใส่น้ำมันเครื่องนะครับผมโดยตามคู่มือรถนะครับ นี่นะครับ น้ำมันเครื่องถ้าเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผมจะอยู่ที่ สามจุดเก้า ลิตรนะครับผมเพราะฉะนั้น เราจะเติมน้ำมันเครื่องนะครับผมไปก่อนที่ สามจุดเก้า ลิตรนะครับผมเพราะถ้าเติมเกินมันเอาออกยากนะครับมาลุย ครับผมหลังจากเราเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับเราก็จะ ดึงก้ามวัดน้ำมันมาวัดนะครับผมซึ่งเราเติมไป ถึงพอดีถึงขีดบนนะครับรูบนพอดีเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม ของตัว Mazda ปี สองพันสิบสาม ตัวก่อน Skyactiv นะครับผม อ่ะ ก็เรียบร้อยของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับผม เชื่อ แล้วพบกันใหม่กับสายลม Channel นะครับผม คลิปต่อไปเราจะมาทำอะไรเดี๋ยวคอยติดตามกันดูนะครับผมสวัสดีครับ